ต้มไม่จ๋าต้มในวัวจับไปเปื่อยเลย ของแม่ปรุงน้ำต้มอะไรดีครับ มีเปรี้ยวมีขมไปปรุงเองไปจิ้มน้ำจิ้มจ้ะ
ไป
ปรุงขมเนาะเดี๋ยวผมให้น้ำผมไปสองถุงนะ
จ้าแม่
เป็นชุดก็มีนะจ๊ะหรือเลือกคราเอาใหม่ก็ได้จ้ะ
มามันมี
มีจ้ะม้ามที่อยู่ล่างสุดเลยพี่ รื้อได้เลยรื้อได้เลยอยู่ด้านล่างอ่ะนี่ข้างใน เซตนี้สองร้อยสี่สิบแปด สองร้อยสี่สิบบาท ยกให้เลย โอเค ขอบคุณมากครับ อ่าเลือกได้เลยนะจ๊ะในวัวจับไปเปื่อยใหม่ๆครับ บริการท่านฟรีปรุงฟรีมีน้ำจิ้มเลยจ้ะเลือกคราจอดจงได้เลย มามามา
มาช่างจ้า
ศูนย์บาทครับ เอาอะไรดีครับลาบห้าสิบต้มห้าสิบพี่หนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หั่นเลยเนาะ
ไม่ไม่ไม่ปรุงนะคะ
น้ำต้มไม่ปรุงครับ
โอนแล้วนะคะ
โอเคเรียบร้อยครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอนจ้า เปื่อยหน่อยนะวันนี้เปื่อยยุ่ยหน่อย <laughs> อันนี้น้ำต้มแบบไม่ได้ปรุงหนึ่ง ต้มไม่จ้าต้มได้วัวจับไปเปื่อยใหม่ๆเลย เลือกได้เลยนะจ๊ะเป็นเปื่อยใหม่ๆเลยจ้า เรียบร้อยขอบคุณมากนะครับ ต้มไหมจ๊ะ